วิตามินซีมีคุณประโยชน์อเนกอนันต์ต่อภาวะวิกฤตโควิด ผมธนพจน์ แพสุวรรณครับ วิตามินซีที่เราต้องการใน หนึ่งวัน หกสิบ มิลลิกรัม จริงๆแล้วพอ แต่ต้องการทุกวันนะครับ ผักหรือผลไม้สดเนี่ยจะได้วิตามินซีที่มีคุณภาพ ดีที่สุด ท่านทานฝรั่งสักหนึ่งผลเนี่ยต่อมื้อนะครับ เหลือเฟือมะละกอนะครับ แค่ประมาณ หนึ่งซีกนะครับ มะขามป้อมนะครับ สัก สองสาม ผล อันนี้เหลือเฟือนะครับ ส้มนะครับ ส้มนี้อาจจะต้องประมาณสักสี่ผล นี่ทานได้เต็มที่ต่อมื้อนะครับ แต่ขอเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่าไปทำให้ไปต้มนึ่งทอดหรือเวฟนะครับ คือพยายามทานสด โดยเฉพาะทานเหมือนคุณปู่คุณย่าเราคือทานกับน้ำพริกนะครับ ขอแนะนำมะระขี้นกนะทั้งหมดนี้นะครับ คือวิตามินซีที่ท่านควรจะทานง่ายๆต่อวันนะสปอนเซอร์น่ารักน่ารักของผมเดียร่าเลอค่าจากภายใน ผมธนพจน์ แพสุวรรณ สวัสดีครับ